ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน หรือว่าสิพี่น้องภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสายชาแนลอีกแล้วพี่น้องโดย กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวสายอีกคือเก่าคือเดิมเติมพลังแรงใจให้บ่าวสายมาโดยตลอดเนาะ กะบ่าวสายกะก่อนอื่นกะบ่าวสายกะขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสายนำแน่เด้อ กะบ่าวสายกะบ่เคยข้ามโฆษณาจักเทื่อดูเบิ่งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้กะบ่าวสายกะพาพี่น้องไปทางบ้านน้องต่ายเนาะพี่น้องกะไปเบิ่งไปชมนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนเพิ่นแล้วละบ่เนาะไปเบิ่งไปชมนำกันได้เลย โอเคพ่อแม่พี่น้องมาฮอดมาถึงบ้านน้องต่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่บ่เนาะ เอาอยู่ เฮ็ดหยังกิน สบายดีน้องต่าย สบายดีลูก โอ้ โอ้ หมาน้อย มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้เนาะ
โดย บ่ได้ไปไส
เฮ็ดเฮือนบ่
อยู่เฮือน
บ่ได้เฮ็ดเฮือนมื้อนี้
บ่ แล้วแล้วบ่มีแนวเฮ็ดแต่
โอ้ แล้วแล้ว
โดย
โอ้
มันบ่มีแนวเฮ็ด
โอ้ ยังบ่มีอันอุปกรณ์
โดย
โอ้ กินข้าวได้ยังลูกหล่ะ
แม่ต้มหมี่
ต้มหมี่
โอ้ กินข้าวกับซั่วเขียดกิน
โอ้ ข้าวกับซั่วเขียด โดย ตอนนี้แม่กำลังต้มหมี่เนาะ
โดย
สบายดีน้องหล่ะ
สบายดี
น้องหยังลูกหยัง
น้องบุญมา
บุญมาลูกหล่ะ สบายดี
สบายดีด้วยค่ะ
อันนี้ของน้องต่ายเนาะ
โดย
โอ้ย สบายดีลูกหล่ะ โอ้ ทางพ่อไปไสเนาะ ทางพ่อเนาะ
พ่อไปตึกปลา
โอ้ ไปตึกปลา
โดย
แม่อยู่แต่แม่เนาะ
โดย
แต่แม่กับน้องบุญมา ทางน้องต่ายก็บ่ได้ไปไส เฮ็ดเฮือนก็บ่มีเบิดอุปกรณ์เนาะ
โดย
โดย ก็ไปถึงไสแล้วล่ะ หลายเติบแล้วบ่
ก็แล้วก็ตัวแอวมันก็ที่คานมันแล้วก็
โอ้
เบิดแนวเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ด
ที่ติดวงกบติดแล้วบ่ ติดตั้งแล้วบ่วงกบ
มันบ่มีวงกบเลย
โอ้ ยังบ่ได้มีวงกบ
โดย
โอ้โธ่ มีแต่เท่าที่ก่อเอวเนาะ
โดย
กับที่คานไว้เนาะ
โดย
ยังบ่ได้ติดตั้งวงกบ โอเค
ยังบ่มีอุปกรณ์บ่ได้เฮ็ด
แม่น
โจะก่อน
ก็โจะก่อนเนาะ
โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ช่วยเหลือมาอีกเนาะ
โดย
มีดินบล็อกคือยังหลายอยู่สไตล์ เหลือบ่
บ่ได้เหลือ บ่พออีก
ดินบล็อกนะ
โดย
หากแต่ก็ยังบ่ได้ก่อเนาะ
โดย
ปูนได้ใช่
ปูนก็บ่พอ
เออ บ่มี ยังบ่มีเนาะ ปูนเนาะ
โดย ยังบ่มีงบ
หากดินทรายมีอยู่ ดินทรายเนาะ
ดินทรายก็ ดินทรายแล้วก็แห้งก็สิบ่พออีก
โอ้ ก็ปีนี้ก็พุ่นแหละเนาะอันต้นปีสิเดือน 5เดือน 6เดือน 7พุ่นเนาะสิได้เฮ็ดอีกเนาะเบิ่งเนาะ
โดย มีเครื่องเข้ามาก็เฮ็ด
แม่น ก็มีก็ใครอยู่เจ้าเฮ็ดเองเนาะ
โดย
ครอบครัวของน้องต่ายเฮ็ดเองทั้งพ่อทั้งแม่และก็ทั้งน้องต่ายเนาะเฮ็ดเรือนหลังนี้เนาะ
โดย
ค่อยสิบ่ได้จ่ายค่าสร้างดอกเบิ่ง
บ่ได้จ่าย
<laughs> เพราะว่าเป็นสร้างเอง
โดย
ทางน้องต่ายเพิ่นก็เป็นสร้างเองพี่น้อง บ่ได้จ่ายค่าสร้างเนาะ ฮ้อนแฮงอีหลีมื้อนี้อากาศก็อบอ้าวคักเนาะน้องบุญมา ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อน โอ้ตัว กินข้าวกับหยังลูกล่ะ
กินข้าวกับเขียด
โอ้ ข้าวกับเขียด ซั่วเขียดน้อยเนาะ
โดย นั่งดี นั่งดี
มื้อนี้น้องต่ายบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้
น้องตายาแต่หึงแล้ว
เหรอเลิกแล้วยา
โดย
เรียนห้องปออะไรลูกล่ะ
เอาตีกับป.5แล้วก็ยา
โอ้ป.5แล้วก็ยา
โดย
คือว่าเป็นบ่อยากเรียนบ่หรือว่าอยากเรียนอยู่
เรียนกับมันยากนำครอบครัวยามมาไร่ดำนามันยาก
โอ้ยากนำครอบครัว โอ
เอาน้อง้เอานุ่งนี่ก็ขาดไปกันมาก็บ่ได้ลงเลยยาเลย
โอ้ ก็ บ่ได้เข้าเลยเนาะ
โดย
เรียนห้องป.5เนาะ ห้องป.5บ่จบบ่ห้องป.5
จบ
เออจบห้องป.5 <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่เก่งคือกันเนาะจบห้องป.5เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็สิ
โดย
บางคนก็บ่ได้จบฮอดห้องป.5เนาะ ก็พออ่านได้เขียนออกเนาะ
โดย
ทางน้องต่ายเพิ่นก็
เออจะได้ก็กินได้เนาะ
อยากเรียนต่ออยู่เพิ่งทรงอยากเรียนต่ออยู่บ่ล่ะ
เรียนต่อก็บ่มีเงินมีคำนี่แหละ
โอ้ ขาดเขินนำครอบครัวเนาะ
โดย นั่งดีๆพี่สิเว้าลูก
ขาดเขินนำครอบครัวของน้องต่ายพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากเรียนต่ออยู่ทางน้องเพิ่นเนาะ แต่เพิ่นก็ ครอบความทุกข์ความยากของเพิ่นเนาะอันนี้ก็คือน้องต่ายอยู่ตอนนี้ก็คือเฮือนไผเนาะล่ะ
เปิดประตู
อ๋อเฮือนพ่อตู้
โดย
โอ้บ่แม่นเฮือนของน้องต่ายเนาะ
บ่แม่น
ก็มาอยู่นี่ท่าพี่น้องเอ้ย สร้างเฮือนตัวเองแล้วเนาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังให้กำลังใจน้องต่ายเนาะก็ขอให้
โดย
สำเร็จเสร็จสิ้นไวๆเนาะน้องต่ายเนาะ
โดย ดื้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแม่เด้อ
มีห่อเดียวใส่ผักบุ้งก็ลายมีห้องก็ลาย
สบายดี แม่สบายดี
สบายดี
โอเคเฮ็ดหยังกินเนาะ
ต้มมี
โอ้ต้มมีโอ้เป็นแต่แซ่บแท้
<laughs> ต้มมี
ต้มมีกินกับ กินตอนเที่ยงพอดีเนาะ
โดย
โอ้ต้มมี
อือฮึ
ต้มมีน้องต่าย ตรงนี้ให้น้องบุญมาบ่ลูก
ไม่เอาใช่ไหม โอ้ยใช่ละ
เออ
โอ้ยฮะ
เก่ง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 
ขี้ดื้อน้องก็ขี้ดื้อ
วันนี้บ่ได้ไปไสเนาะแม่กันเนาะ
ไม่ได้ไปมันนี่
โอ
นี่ว่าจะไปหาหน่อไม้ดอก
้
ถ้าพ่อก็ไม่ได้ไป
โอ้ปกติไปหาหน่อไม้บ่
แล้วก็ไปหาหน่อไม้
พอได้เนาะ
หาหน่อไม้ก็พอได้แกงอยู่หาหน่อไม้กะ
โอ้ ไข่มดแดงเด้ไปหาอยู่บ่
หาหน่อไม้หาแง่ไข่มดแดง
มากิน
มากิน
เออขายน้ำได้คำได้หลายเนาะ
บ่ได้ขาย
โอ้คำได้หลายก็ขายอยู่เนาะ
หามาก็ได้ก็พอได้กินจะให้เอื้อให้น้องกินน้ำแน่
โอ้โอ้โอ้
แบ่งให้น้องกินน้ำ
ต้มมีเป็นแต่แซ่บ
ไก่น้ำนี่แหละ
<laughs> ใบ
ให้เด้อดื้อลูกดื้อดื้อ
ผักบุ้งเขียวอำทำอยู่
ใช้วงลาย
<laughs> เออโอเคโอเคตามสบาย โอเคน้องต่ายกับบ่มีอย่างไรเนาะอ้ายลุงเอาเงินให้20,000กีบเอาไว้ซื้อนมเด้อลูกละอาตุ สาธุก็มาฮอดนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิได้ ลำลาน้องต่ายเนาะก็ คุยกันนานพอสมควรเนาะ ก็อนุญาต ถ่ายรอบเพื่อนเจ้าหน่อยเด้อ โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่าวไสก็ โอ้ลมกับครอบครัวของน้องต่ายเนาะก็สอบถามมาเป็นที่เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะก็น้องต่ายเพิ่นก็ เพื่อนเพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เนาะก็สิได้ พักผ่อนเพราะว่าเพิ่นบ่มี อุปกรณ์เนาะพี่น้องเพราะว่าขาดดินแห่หินทรายเนาะก็ขาดปูนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขาดเบิด ทั้งสองสามอย่างเนาะก็เลยเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยถ้าเฮือนน้องต่ายก็ ยังบ่ได้ตั้งวงกบเนาะก็ มีแต่ก่อเอวแล้วก็ เทคานไว้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าวงกบของน้องต่ายเพิ่นก็ยังบ่ได้สั่งมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ต้นทุนของเพิ่นก็ ทาง บ่าวแสนบ้านเฮาก็ยังบ่พอเนาะเพราะว่า ก็สิรออีก ต่อไปพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนของน้องต่ายก็ได้แค่ เทคานเนาะแล้วก็ ก่อเอวขึ้นมาแล้วก็เทคานไว้พี่น้องเอ้ย ถ้ามีงบมามื้อใดเนาะเพิ่นก็สิได้สร้างวงกบเนาะ เพราะว่าทางสร้างนี่ก็คือพ่อของน้องต่ายแม่ของน้องต่ายเนาะทำเองเนาะ ก็น้องต่ายก็ซอยพ่อซอยแม่ที่ ผสมปูนหรือว่าหิ้วปูนพี่น้องเอ้ย เป็นสร้างทางครอบครัวเลยพี่น้องเนาะ น้องต่ายเพิ่นก็ซอยพ่อซอยแม่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เฮือนเพิ่นกำลังบากใหญ่พี่น้องเอ้ย ทรงไลเลิ่นพี่น้อง โอ้ เฮือนมันก็มีอยู่ หนึ่งสองมีอยู่สามห้องเนาะพี่น้อง ทรงไลเลิ่นพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็บ่าวไซก็ให้กำลังใจน้องต่ายเนาะ เพราะว่าขอให้น้องต่ายให้มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ช่วยน้องต่ายเข้ามาอีกเนาะ ก็บ่าวไซก็ให้กำลังใจทางครอบครัวของน้องต่ายตลอดแหละ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่ของน้องต่าย ความเสาก็สูงสูงพี่น้องเอ้ย พุ้นเนาะ ก็มีแต่เสาเนาะ ตอนนี้น้องต่ายก็อยู่เฮือนของพี่น้องเพิ่นถ่าเนาะ ก็ยังบ่มีบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนของเพิ่นหลังเก่าที่ปลูกอยู่ทุ่งนาก็ม้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ก็บ่แม่นดินของตัวเองเนาะ ก็เลยปลูกกระท่อมอยู่ท่า ก็เลยหลายปีแล้ว ก็น้องต่ายก็ม้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็มาอยู่เฮือนพี่เฮือนน้องถ่าเนาะ ก็กว่าเฮือนน้องต่ายจะเสร็จก็คงสิเหิงเติบแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากจะซอยทางครอบครัวของน้องต่ายเพิ่มเติมอีกเนาะ สมทบที่ว่ามาสร้างเฮือนของน้องต่ายเนาะ ก็ติดต่อมาทางช่องบ่าวไซชาแนลได้พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้อง เพราะว่าน้องต่ายตอนนี้เพิ่นก็ยังขาดปูนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าขาดปูนขาดทรายเนาะ เพราะว่าดินบล็อกนี่นะก็น่าสิบ่พอ ก็ยังไคอยู่เนาะ เพราะว่ามันยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไม้เพิ่นก็ยังบ่มีเนาะ ไม้ที่จะทำโครงหลังคาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าวงกบก็ยังบ่ทันได้มีเนาะ บ่ทันได้สั่งมาพี่น้อง เพราะว่าขาดเขินงบอยู่ตอนนี้เนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่โอ้ลมกับครอบครัวของน้องต่ายมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กับครอบครัวของน้องต่ายนี่ก็เป็นคนที่น่าฮักเนาะ และก็น่าสงสารพี่น้อง เพราะว่าเฮือนซานของเพิ่นก็ยังบ่มีเนาะพี่น้อง ก็ยังอาศัยอยู่เฮือนพี่น้องอยู่เนาะ ก็ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะ อยากจะซอยทางครอบครัวของน้องต่าย และก็น้องบุญมาเนาะ ก็ติดต่อมาทางช่องบ่าวไซชาแนลได้พี่น้องเอ้ย ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทาง FC เนาะ กับทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ติดตามให้กำลังแรงใจบ่าวไซชาแนลมาโดยตลอดเนาะ แต่คลิปบ่าวไซก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ก็มีคลิปหน้าอีกต่อๆ ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ กะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ กล่าวคำว่าสบายดี